ครับ มาใหม่ๆครับป๋า ครับมาใหม่ๆเลยครับ เครื่องยังร้อนอยู่เลยครับคอมแอร์แอร์เย็นเด้อแอร์เย็นครับป๋า ครับนี่ แลนมาฮ้อนๆครับใหม่ๆบ่มีฮอตไอครับผม ครับน้ำวนปกติครับ น้ำวนปกติครับ น้ำวนปกติ ปกติ แอร์เย็นฉ่ำเลยครับ power ครับขับสบายบ่มีหอน ครับระบบไฟออกครบ ครับ ปัดน้ำฝนใส่ได้เด้อครับ ปัดน้ำฝนใส่ได้ ครับ ครับเดี๋ยวดูระบบไฟครับ คอพวงมาลัยปรับได้ครับมีเครื่องเสียงเครื่องเสียงใส่ได้นะครับ เครื่องเสียงใส่ได้ครับแอร์เปิดปกติเย็นปกติครับ ครับ ไฟหน้าปัด ไฟออกครบครับ มาใหม่ๆนะครับ นี่อันนี้ภาษีครับ ภาษีบ่ทันได้ขาด เดือนยี่สิบสี่ตุลาหกหกครับผม ครับ ครับ ครับนี่ปะมีอัน roll bar ครับเรียบร้อยครับแม็กไลเนอร์พร้อมบรรทุกเลย ครับ ครับ ครับไฟออก ซ้ายขวาออกปกติวิ่งเหยียบดีครับ กำลังอัดกำลังพุ่งดีครับ ครับ มาใหม่ๆ ครับบ่ทันได้ล่างเด้อ ไล่ให้ดูก่อน ครับสีสันสีทำมาแล้วครับสีน่ะ สีเก็บรายละเอียดมาแล้วครับ ครับสีสันสวย ครับเสียงเครื่องมอนครับแลนมาเป็นร้อยครับ ครับ ครับสีสวยครับเอาไปคือไปใช้ได้เลยครับ ยาง ครับคัดซี่บ่ต้องห่วงเลยครับ คัดซี่ทั้งสองเส้นครับบ่มีต่อบ่มีดามครับเหน็บเอกสารพร้อมโอน ครับ เบาะก็บ่ขาดครับ ครับคอนโซลก็บ่แตก ครับผม ครับเดี๋ยว แค่นี้ครับ ครับผม